สวัสดีครับวันนี้มาดูระบบไฟ โชว์หน้าปัดตัวนี้นะครับ ว่าเกิดจากอะไร อันนี้ไฟจาก หน้าปัดตัวนี้มี โชว์ได้หลายกรณีนะครับ ไฟจากเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็มันจะโชว์ค้าง นะ ว่าในกล่องก็มีโชว์ค้างถ้ามีระบบไฟอ่ะ ระบบไฟมีปัญหานะมันจะโชว์ไฟมันโชว์ค้างตอนนี้นะครับ นี่ ดูนะครับเวลาเปิดกุญแจปุ๊บ ไฟก็มันจะค้างไว้แบบนี้ ระบบไฟมีปัญหานะครับ ระบบไฟมีปัญหาเราอยากรู้ว่ามีปัญหาตรงไหนนะครับ แต่ระบบไฟนี้ รถคันนี้ มี เขาต่อ ขั้วบวกกับลบผิดนะครับ ไฟช็อต เราจะมาดูกัน ว่าช็อตตรงไหนบ้างนะ เวลา เราเปิดกุญแจปุ๊บ ไฟนี้โชว์ตลอดนะครับ ไฟนี้โชว์ตลอดไฟนี้มันจะต้องโชว์แค่2 วิครึ่งนะ จะดับอันนี้ไฟน้ำมันนะครับ จริงๆนะจะต้องโชว์ เซนเซอร์อันนี้ก็ปกติอยู่เรามาดูกล่อง นะ ปันติตัวนี้ก็ไม่ทำงานนะ เวลาเปิดกุญแจเราไม่ทำงานนะเนี่ยปันติตัวนี้ เนี่ยนะวันนี้ตัวนี้จริงๆเปิดกุญแจเราต้องทำงานนะ อันนี้ไม่ทำงานเลยนะครับ ว่าเราเอามาดู มีไฟไหม นี่เราเช็คดูเช็คไฟก่อนนะครับ เราเอาตัวนี้มาจิ้มที่ขั้วลบนะครับ อันนี้มันจะเป็นไฟเส้นหนึ่งเนี่ยสีเนี้ยเป็นไฟเส้นหนึ่งสีช็อกโกแลต แต่สีน้ำเงินนะเป็นกาวนะครับ ไม่รู้ว่าไฟมาไหมหรือว่ากาวมานะครับ แต่เราเช็คดูก่อน รถคันนี้มี2กรณีนะครับ มีไฟโชว์หน้าปัดกับปันติดนะครับ อันนี้เราเช็คไฟกุญแจก่อนนะครับว่า สายนี้มีไฟมาไหมนี้1ไฟมานะครับแต่เราจะต้องเช็คกาวก่อนนะครับ ถ้าเราเช็คกาวเรามาดิดที่ขั้วบวกนะครับ เรามาเช็คดู นี่เวลาเปิดกุญแจแล้วมันจะต้องทำงาน2 วิครึ่งนะเนี่ยกาวเส้นเนี้ย2 วิครึ่งอันนี้ไม่มีเลยครับ เปิดกุญแจก็ไม่มีมันจะต้องผ่าน ไอ้กล่อง ตัวนี้ ทำงานให้2 วิครึ่งนะครับ จะต้องผ่าน กล่องก่อนนะครับกล่องตัวนี้นะครับจะต้องผ่านก่อนนะครับ กล่องตัวนี้ เรามาดูว่าเส้นไหนมันจะเป็นสีน้ำเงินนะเนี่ยสีน้ำเงินอันนี้ก็สีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ จะต้องพังก่อนนะครับนี่เรามาจิ้มดู ไม่มี นะ ไม่มีกาวนะครับ หรือว่ากล่อง ไม่ได้สั่งไฟไม่ได้สั่งกาวไฟนุหรือว่ากล่องเสีย นะ เราก็มาดูตรงนี้ ปันตีตัวนี้นะครับแกนฟิโลโน แต่เวลาสายเข้านะเข้าแค่กาว ไฟกับกาว2เส้นแต่ถ้ามาผ่านเซนเซอร์ตัวนี้ นะผ่านเซนเซอร์ตัวนี้แล้วมันจะมี3เส้นนะ
ถ้าผ่านเซ็นเซอร์ตัวนี้มันจะกลายเป็นไฟ3เส้นนะครับ3เส้นแล้วไฟ3เส้นนี้ทำงานยังไงเวลาเปิดกุญแจปุ๊บ มันจะกลายเป็นไฟ3เส้นนะ ถ้าปิดกุญแจปุ๊บดับกุญแจปุ๊บมันจะกลายเป็นกาวทั้ง3เส้นหมดเลยนะครับเพื่อนๆเซ็นเซอร์ตัวนี้วิธีทำงานนะครับ วิธีทำงานของเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เซ็นเซอร์ตัวนี้มีปัญหาด้วยนะครับมี2กรณีไฟโชว์ค้างกับ ปันตินะครับ เนี่ยรถคันนี้ มันต่อควบผิดนะครับบวกกับลบผิด ก็เลยมาเป็น แบบนี้นะครับ เรามาดูกันเรามาเช็คกันนะครับว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้ทำงานยังไงว่าไฟสมบูรณ์ไหมนะครับ
นี่นะเราเปิดกุญแจก่อนนะ นี่เปิดกุญแจแล้ว เห็นไหมเปิดกุญแจแล้วมันจะมีไฟ ได้3เส้นเลยนะ มันจะมี ไฟ เหมือนกับไฟมาลอยอยู่ตั้งสามเส้น นี่ แต่มันไม่สมบูรณ์ นะ ตัวนี้มีปัญหาอยู่จริงๆถ้ากับไฟมาไฟมันจะต้อง
สว่าง
เยอะกว่านี้ ไม่ใช่ไฟน้อยๆแบบนี้ นะ
ต้องสว่าง
เวลาเปิดกุญแจนะเนี่ยไฟมารออยู่ เวลาปิด เนี่ยเวลาปิดแล้วมันจะกลายเป็นกาว3เส้น
ปิดเป็นกาวเปิดเป็นไฟ
นี่ เห็นไหม โอเคนี่นะ อ้าวทำไมเรา ตัวนี้ก็ มันไม่ติดนะอันนี้ ทำไม่ทำเวลาเปิดกุญแจเราไม่ทำงาน เรามาเช็คดูว่าเป็นเพราะอะไรตัวนี้เซ็นเซอร์ตัวนี้มันไม่จ่ายไฟให้มานะเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็ช็อตเหมือนกัน นะ อันนี้เซ็นเซอร์เป็นเพราะเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะต้องเปลี่ยนเหมือนกันแต่ผมเอากล่องซื้อกล่องมาแล้วนะซื้อกล่องมาใหม่แล้ว ว่าไฟชูตัวนี้ นี่มาดู ว่าไฟโชว์ตัวนี้มันจะหายไหม นะครับ อันนี้นะ ระบบไฟมีปัญหานะแต่ ส่วนแรกผมมาเปลี่ยนกล่องก่อนนะครับโอเค
นี่กล่องใหม่นะครับ
อันนี้กล่องใหม่นะครับ ซื้อมาใหม่นะเนี่ย <laughs> มาถึง เนี่ยเปลี่ยนกล่องใหม่ซื้อมาใหม่นะครับ อันนี้ ใส่กล่องใหม่แล้ว แต่มาเปิดกุญแจดูนะครับ ว่าไฟชูเมื่อกี้มันจะหายไหม นะครับ กุญแจ นี่ ไฟโชว์หายแล้วนะครับ นี่ไฟโชว์หายแล้วนะครับ ระบบไฟปกติ หมดแล้วแต่เรามาดูที่เซ็นเซอร์ตัวนี้ นะครับแต่เมื่อกี้กาวเส้นเนี้ย ที่จะเข้าเส้นเนี้ยเมื่อกี้ไม่ติดนะเมื่อกี้ไม่ติด เราเปลี่ยนก่อนแล้ว เราเปลี่ยนก่อนแล้วนะเรามาดูกัน จิ้ม นะ มาจิ้มกาวตัวนี้มันจะเข้ามาไหม มันจะต้องทำงาน2 วิครึ่งนะที่เวลาเราเปิดกุญแจเราปันติดต้องทำงานนะ เราเปิดกุญแจดู นี่ นะ เนี่ยกาวมาแล้วนะหน้าดับแล้วเห็นไหมอันนี้จะต้องทำงาน2 วิคขึ้น
ครับ
ตัวนี้กาวเข้ามาไฟเข้ามาบันตีก็ไม่ทำงาน นะบันตีไม่ทำงานเป็นเพราะอะไรแต่เซ็นเซอร์ตัวนี้ ก็ส่วนหนึ่ง นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ ถ้าไม่ทำงาน อันนี้เรามาเช็คดูก่อน ว่าจะเป็นแบบเมื่อกี้ไหม เนี่ย ไฟไม่สมบูรณ์นะครับ จริงๆไม่ใช่ไฟแบบนี้นะ ไฟเข้ามาไม่สมบูรณ์ นะเห็นไหม จะมีเป็นไฟ ไม่สมบูรณ์นะครับ เนี่ย เป็นเพราะอะไร เพราะที่เซ็นเซอร์ตัวนี้เราจะต้องลองเปลี่ยนดูนะครับแต่ผมยังไม่ได้ซื้อมาตัวนี้แต่กล่องระบบไฟ ดีหมดแล้วนะครับ แต่ปันตีตัวนี้ไม่ทำงาน รอผมซื้อ เซ็นเซอร์ตัวนี้มาก่อนนะครับโอเคที่ออกไม่ได้นะมันจะมีวิธีถอดถ่ายไว้ก่อนวิธีถอดยังไงเดี๋ยวหา
ครับ
สีลวดแหลมๆ
นี่ครับเราจะมา ถอด
กล่องหกเหลี่ยม
สายพวกนี้นะครับ
สีลวดแหลม
เพื่อจะเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวนี้ ตามติ๊ก
เลือกไปไหนหมดเลย สายไฟตัวนี้เราดึงอย่างนี้ดึงไม่ออกนะ
ครับ
มันจะมีกิบล็อก เนี่ย ดึงแบบนี้ดึงไม่ออก
เดี๋ยวมันจะขาด
ดึงไม่ออกหรอกนะ
ครับ
จะมีกิบล็อก เราก็จะต้อง เนี่ยตัวนี้เห็นไหม
ครับ
เราก็จะต้องจิ้ม เราต้องจิ้มตัวนี้
อ๋อ เป็นกิ๊บล็อก
โอเค เลยอีกตัวนึงสีดำไอ้สีขาว โอเค เราก็ถอดออกปุ๊บ
เป็นชุดแบบนี้
ปิ้นชุบ นี่นะเมื่อกี้จะอยู่แบบนี้
ครับ
โอเค โอเค ก็เราจะเปลี่ยนเซนเซอร์ดูนะเมื่อกี้ เซนเซอร์เสียหรือเปล่าเรามาเปลี่ยนดูตัวนี้นะ นี่ง่ายๆเอง นี่นะวิธีตอบตัวนี้มันจะล็อกนะ
ครับ
ไอ้ฟันตัวนี้มันจะล็อก เซนเซอร์ แล้วก็รีถอมา มันจะมีลูกยาง ซิมตัวหนึ่งนี่นะ ถ่ายไว้นะมันจะมีรู โอเค นี่นะครับผมเอาของ อีกคันหนึ่งมานะครับลองมาใส่ดูว่า จะได้ไหม นี่แหละเซนเซอร์ตัวนี้ ใช่ไหมเรามาใส่ดูนะครับอันนี้ผมเอาถอดมาแล้วผมมาประกอบดูนะครับผม เราก็มาลองดูก่อน เราก็มาใส่ วิธีใส่นะมันจะใส่ง่าย
ไม่เหมือนตอนถอด
นี่ นี่ใส่ได้ละ นี่ เรามาลองดูกัน นี่นะ แบบนี้ ใช่ไหมช่าง
ครับ
โอเคนี่นะ สีเหลืองตัวนี้มันจะอยู่ข้างขาวอยู่ซ้าย
ซ้าย ชมพูอยู่ขวา
ชมพูอยู่ขวา
ครับ
จับไว้นิ่มๆแบบนี้
ครับ
แล้วก็มาจิ้มตูด ใช่ไหมนะเออ แต่เลาะนะอันนี้ อันนี้เปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวนี้แล้วนะครับ
ครับ
เรามาเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวนี้แล้วว่า ทำงานไหม เรามา test ดูกัน
ไป
มาตามมาเลย <laughs> เราก็เสียบปั๊บ ปุ้ม
ตุ้ม
ปุ้ม นะ ตัวนี้มันจะทำงานไหมเอาเปิดกุญแจนะ นี่ทำงานแล้วนะ
ครับ
ทำงานแล้วเราจับดู ปิดกุญแจ เปิดแล้วนะ
โอ้
ทำงานไหม
โอเค
โอเค อันนี้มันไม่ค่อยมีเสียงนะ
ครับ
อันนี้เป็นปันตีมันจะสั่ง
ครับ
นะ ทำงานแล้วนะครับ มาดูว่าไฟ เมื่อกี้เวลาเปิดแล้วมันจะเป็นไฟตัวเนี้ยมันสมบูรณ์ไหม นะ
ยังไม่ได้คีบ
พอละอันนี้ได้นี่นะนี่ดูนะเห็นไหมเห็นไหมตัวนี้ฮะ
ครับ
นี่นะเวลาเปิดกุญแจ เวลาเปิดกุญแจปุ๊บ เห็นไหม ไฟมาดีกว่าเมื่อกี้เห็นไหม
สว่าง สว่างมาก
โอเคนี่นะ อันนี้อีกเส้นหนึ่งเห็นไหม
ครับ
อีกเส้นหนึ่ง
อันนี้คือเป็นไฟทั้งหมด
สมบูรณ์แบบ
อีกเส้นหนึ่งเห็นไหม
อันนี้จะเป็นไฟทั้งหมดใช่ไหม
โอเค อันนี้นะ จริงๆตัวที่มายังไม่ถึงเซ็นเซอร์ตัวนี้
ครับ
นะ มันจะเป็นไฟเส้นหนึ่งกาวเส้นหนึ่งแต่เซ็นเซอร์ตัวนี้ทำงานให้นะ ถ้ามันทำงานให้เวลา
เปิดไฟ
นี่เวลาเปิด
เปิดกุญแจ
กุญแจนะเนี่ยเปิดกุญแจอยู่นะอันนี้ดับนะอันนี้เปิดกุญแจนะ เนี่ย มันจะเป็นไฟนะ
ครับ
มันจะเป็นไฟตั้ง3เส้นเลยนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยไฟสว่างเลยนะ จะเป็นไฟตั้ง3เส้นเลยเนี่ย ดู นะ เวลาเราปิดกุญแจปุ๊บ เรามาเช็คดูว่าตัวนี้เป็นไฟแล้วเป็นกาว เราก็มาจิ้มตัวนี้ จิ้มแล้วนะ จิ้มคู่บัวนะจิ้มคู่บัวนี่มาดู
กาว
เห็นไหมกลายเป็นกาวทั้ง3เส้นหมดเลย นะครับเพราะเซ็นเซอร์ตัวนี้ทำงานให้นะ
ครับ
โอเค เนี่ยจริงๆแค่เข้าแค่2เส้น2เส้นนี้ เส้นกาวกับไฟ เซ็นเซอร์ตัวนี้แปลงให้มันเป็น3เส้นนะ อันนี้พอรู้แล้วใช่ไหม
ครับ
โอเค
โอเค
อันนี้เปิดกุญแจนะเวลาเปิดกุญแจแล้วเป็นไฟ
ผ่านนะครับ
โอเค
ถือว่าผ่าน
อันนี้ฝาก เราจะต้องสตาร์ทดูนะ พอสตาร์ทก่อนเรามาใส่บันทีก่อนเราสตาร์ทดูก่อน
ครับ
เรามาดูกันนะครับ ว่าเปลี่ยน ตัวนี้ไอ้กล่องเปลี่ยนกล่องกับเปลี่ยนเซนเซอร์ตัวนี้นะครับในเซนเซอร์ แล้ว เซนเซอร์เมื่อกี้อยู่ไหนกล่องตัวนี้นะครับ อันนี้ ทำไมเราต้องเปลี่ยนเป็นระบบไฟนะครับ สายควบผิด นะครับพอต่อมา ผิดแล้วมัน ระบบไฟผิดนะครับ
มัน มันช็อต
เมื่อกี้ได้ก่อนไหม
อ่ะ
เมื่อกี้ก่อนเราใช่ไหม
อืม
อันนี้เวลาใส่ห้ามผิดนะครับ อันนี้เวลาใส่ผิดแล้วแต่สายกาวมันจะวิ่งเข้าไปหา พวกบวช เซนเซอร์ทุกตัว แต่ดีเซนเซอร์แค่เสียหายแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ อันนี้ใช้ได้ปกติหมดแล้วนะครับ โอเค
อืมครับ
อันนี้ใส่หมดแล้วเราสตาร์ทดูนะครับ เปิดกุญแจปุ๊บ เมื่อก็ไฟติดค้างนะครับ
หายนะครับ
อันนี้หายหมดแล้วนะครับ อันนี้ ปกติหมดแล้วนะครับแต่น้ำมันใกล้จะหมด โอเคเรามาสตาร์ทดู
แล้วทำยังไงน้ำมันจะไม่หมด
โอเคนี่ติดแล้วนะครับ อันนี้ติดหมดแล้วนะครับ
ต้องทำยังไงให้ดื่มน้ำครับ
อันนี้เดี๋ยวหมอก็ปกติหมดโอเค
ปกติหมดอย่าง
คันนี้ก็
ผ่าน
เรียบร้อยนะครับ
ถือว่าผ่าน
ก็ ผ่านหมดแล้วนะครับ ก็ระบบไฟ ถ้าทำแล้วระบบไฟระวังนิดนึง นะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟระวังนิดนึงนะครับ โอเควันนี้ก็ความรู้นิดหน่อยแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ